เรื่องเล่าผี ตอน ผีตายโหงผู้กลับมากับเสียงเล่นหมากฮอสที่คุ้นเคย ถ้านึกถึงเกมการละเล่นแก้เบื่อในกลุ่มเพื่อนที่มันเล่นได้ง่ายๆตอนที่เรานั่งรอเปลี่ยนคาบเรียนหรือตอนมีเวลาว่างในช่วงพักเที่ยงสมัยนี้อาจจะบอกว่าก็เล่น ROV หรือ PUBG สิแต่ยุคก่อนโน้นตอนที่เรายังไม่ได้มีเทคโนโลยีหรือโซเชียลมีเดียไว้ให้เขี่ยหน้าจอเล่นเหมือนสมัยนี้การเล่นหมากฮอสในเวลาว่างตอนที่ได้นั่งตามโต๊ะม้าหินอ่อนก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจอยู่ไม่น้อยและบางที่เขาก็เล่นแข่งกันเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยก็มีมันเป็นการฝึกสมองประชันกึ๋นกันอย่างง่ายๆแล้วเราจะมาพูดถึงเรื่องหมากฮอสกันทำไมก็เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องผีที่เล่นหมากฮอสยังไงล่ะโดยประสบการณ์หลอนเรื่องนี้ได้รับการถ่ายทอดมาจากคุณสามารถครับโดยเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นเมื่อตอนสมัยที่คุณสามารถยังเป็นเด็กอายุ 11 ขวบอยู่เลยล่ะครับโดยคุณสามารถได้เล่าว่าบ้านของผมอยู่แถบบ้านนอกพอหมดจากฤดูทำนาแล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีงานอะไรให้ทำมากนักนอกจากหาผักหาปลาตามทุ่งนาป่าเขาซึ่งมันก็พอแค่กินผ่านไปแต่ละมื้อเท่านั้นตอนนั้นผมกับน้องก็ยังอยู่ในวัยเรียนกันทั้งคู่ซึ่งน้องสาวของผมเธออายุอ่อนกว่าผมปีหนึ่งพ่อแม่ของผมก็เลยมีภาระต้องใช้เงินเยอะพวกท่านเลยพากันไปทำงานก่อสร้างที่กรุงเทพฝากให้ผมกับน้องสาวให้ไปอยู่กับคุณตาคุณยายซึ่งบ้านของตายายจะอยู่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งมันก็ห่างกันไปเกือบๆ5 กิโลเมตรเลยล่ะช่วงนั้นเราก็เลยปิดบ้านเอาไว้แล้วเรื่องราวสุดหลอนมันก็มาเกิดขึ้นตอนที่ผมและน้องต้องมาอาศัยอยู่ที่บ้านคุณตาคุณยายนี่แหละครับโดยผมจะขอเล่าถึงรายละเอียดของบ้านตายายก่อนนะครับคือบริเวณในรั้วเดียวกันจะมีบ้านอยู่3หลังคือบ้านคุณตาและบ้านป้าซึ่งจะตั้งอยู่2หลังเคียงกันด้านหน้าติดกับถนนส่วนบ้านน้าจะอยู่ทางหลังบ้านโน่นบ้านของป้านั้นแกจะทุบรั้วหน้าบ้านเพื่อทำเป็นร้านขายของชำและร้านเสริมสวยเล็กๆครับและตรงข้ามอีกฟากถนนนั้นจะเป็นร้านซ่อมรถออกเชื่อมอะไรต่างๆซึ่งตอนเย็นคนงานที่ร้านซ่อมรถ 2-3 คนเขามักจะมากงเหล้าขาวกันที่โต๊ะหินอ่อนตรงหน้าร้านขายของชำซึ่งร้านขายของชำมันก็จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกฉะนั้นช่วงเย็นเมื่อดวงอาทิตย์คล้อยไปทางตะวันตกแล้วโต๊ะหินอ่อนหน้าร้านของป้า มันก็จะร่มรื่นบรรยากาศดีมาก ก็นั่งกงเหล้าและแกะถั่วลิสงคั่วกันไป มองดูคนที่เขาเลิกงาน สัญจรผ่านไปผ่านมา และกิจกรรมที่ขาดไม่ได้เลยก็คือการเล่นหมากฮอสนั่นเอง โดยคู่ปรับสองคนที่มักจะเล่นหมากฮอสกันอย่างออกรสออกชาติ ก็คือพี่แอดกับพี่ชาติ ซึ่งเขาก็ทำงานอยู่ที่ร้านซ่อมรถนั่นแหละ ก็เล่นสลับกันแพ้ สลับกันชนะอยู่ทุกวี่วัน และก็มักจะมีพ่อบ้านละแวกนั้นมาร่วมแข่งขันประชัน และเป็นกองเชียร์ด้วย การเล่นหมากฮอสแบบบ้านๆก็เอาฝาขวดน้ำอัดลมมาใช้เป็นหมากนั่นแหละ เวลาย้ายตาหมากฮอส มันก็จะมีเสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กกันอยู่อย่างนั้น ซึ่งเสียงของการเล่นหมากฮอสนี้ ผมได้ยินเป็นประจำทุกวัน ซึ่งเขาจะเลิกเล่นกันก็ตอน 2 ทุ่มนิดๆ เพราะป้าผมแกจะเริ่มปิดร้านแล้วล่ะช่วงเวลานั้น จากช่วงที่ผมเข้าเรียนไปจนถึงช่วงปิดเทอม มันก็มีเรื่องราวสุดสยองเกิดขึ้น เมื่อช่วงนั้นมันมีงานแต่งงานที่หมู่บ้านข้างๆ และพี่แอดกับพี่ชาติก็ได้ไปร่วมงานนี้ด้วย พวกเขาก็ดื่มกินกันจนเมาแอ่น จนวงดนตรีเลิกเล่นแล้วล่ะ ด้วยความเมาทั้งสองคนก็บึ่งรถกลับมาบ้าน ซึ่งช่วงที่เป็นทางเปลี่ยวนั้น มันมีโค้งค่อนข้างเยอะ พี่ชาติซึ่งเป็นคนขับก็ได้บิดรถมาเร็วมาก จนพาให้มอเตอร์ไซค์แหกโค้งไปชนกับราวเหล็ก จนรถเละเหลือแต่ซาก พี่ชาติแกคอขาดออกจากกันตายคาที่ ส่วนพี่แอดนั้นแกกระเด็นไปครูดกับรั้วลวดหนาม จนร่างกายเหวอะหวะ ตรงพุงนั้นฉีกอ้าอย่างน่าหวาดเสียว แม่ค้าที่เขาจะเอาของไปขายที่ตลาด ขี่รถผ่านมาทางนั้นคนเดียว ตอนเช้ามืดแกได้มาเจอเป็นคนแรก พอไฟหน้ารถส่องไปเห็นภาพอันน่าสยดสยอง แกก็หยุดกึก หันหัวรถขี่กลับบ้านทันที ก็หลอนอยู่ตั้งนานเลยล่ะ แล้วข่าวเรื่องผีพี่แอดกับผีพี่ชาติเฮี้ยนนั้น ก็เริ่มได้ยินมาเรื่อยๆ บางทีชาวบ้านเขาผ่านทางโค้งนั้นตอนดึก ก็มักจะเห็นผีหัวขาดกำลังโบกมือไขว่คว้าไปในอากาศ เหมือนว่าควานหาอะไรสักอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นหัวของเขาที่หลุดขาดออกไปนั่นแหละ บางทีก็เจอผีพุงทะลุนั่งอยู่ที่ราวเหล็กนั่นบ้าง แต่ถึงแม้จะกลัวอย่างไร เนื่องด้วยความจำเป็น ชาวบ้านเขาก็ต้องสัญจรในเส้นทางนั้น และเจ้าของร้านซ่อมรถก็โดนผีพี่แอดกับผีพี่ชาติมาเรียกถึงหน้าบ้านในตอนดึกเลยล่ะ คือตอนแรกเจ้าของร้านซ่อมรถ ซึ่งเขาชื่อพี่เปรมนั้น เขาได้ฝันว่าพี่แอดกับพี่ชาติมายืนรออยู่ที่รั้วหน้าร้าน จากนั้นหัวพี่ชาติก็ร่วงลงพี่แอดก็คอหักพับแงกลงพี่เปรมเลยสะดุ้งตื่นพอตื่นขึ้นมาก็ยังได้ยินเสียงเรียกอยู่หน้าบ้านแกก็เลยชะโงกหน้าต่างไปดูก็เจอร่างเงาดำๆที่มองแล้วรู้ได้ทันทีว่านั่นคือพี่แอดกับพี่ชาติอย่างแน่นอนแล้วหมาแถวนั้นมันก็หอนอย่างโหยหวนเสียงเยือกเย็นจนน่าขนลุกพี่เปรมเลยค่อยๆหลบลงจากขอบหน้าต่างกลับมานอนต่อและพี่เปรมยังได้รู้อีกว่าแฟนของแกก็ยังไม่หลับแล้วรับรู้ถึงเหตุการณ์ต่างๆทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นช่วงนั้นอากาศตอนกลางคืนมันช่างร้อนอบอ้าวเสียเหลือเกินเสียงกรนเบาๆของคุณตาคุณยายดังมาจากในห้องแล้วแต่ผมที่นอนกางมุ้งอยู่ตรงโถงบ้านยังคงตาสว่างไม่มีท่าทีว่าจะหลับลงได้ง่ายๆจะเปิดทีวีดูก็กลัวคุณตาดุผมก็เลยแอบเปิดไฟฉายนอนอ่านหนังสือการ์ตูนแทนเสียงดังแก๊กแก๊กและมีเสียงกระแอมไอมันก็ดังขึ้นมาเป็นระยะระยะเสียงนั้นมันดังมาจากทางหน้าบ้านป้าซึ่งระยะห่างจากที่ผมนอนอยู่มันก็ไม่ได้ไกลกันเลยในใจผมก็คิดว่านี่ป้าก็ปิดร้านปิดไฟไปตั้งนานแล้วแต่ใครมันยังมานั่งเล่นหมากฮอสกันอยู่นะผมเลยลุกเดินย่องไปที่หน้าต่างผลักบานหน้าต่างให้มันกว้างอีกหน่อยแล้วยื่นหน้าออกไปดูแสงไฟกิ่งจากหน้าบ้านหลังที่เยื้องออกไปมันก็สาดส่องพอที่จะทำให้เห็นว่ามีคนกำลังนั่งกันอยู่ที่โต๊ะม้าหินอ่อนนั่นจริงๆเพราะผมเห็นเงาดำๆที่กำลังเคลื่อนไหวอยู่รำไรแล้วมันก็พอดีว่ามีรถยนต์ขับผ่านมาแสงไฟจากหน้ารถมันเลยทำให้ผมได้เห็นอย่างชัดเจนมันเป็นคนจริงๆครับคนหนึ่งหัวขาดอีกคนหน้าบวมฉุมีแต่รอยปูดโปนมือของพวกเขากำลังเคลื่อนไหวอยู่ที่กระดานหมากฮอสตรงโต๊ะม้าหินอ่อนนั่นใจผมหล่นวูบไปอยู่ที่ตาตุ่มพอแสงไฟหน้ารถคันนั้นผ่านไปแล้วทุกอย่างก็กลับมามืดอีกครั้งผมเลยค่อยๆผละตัวออกมาจากหน้าต่างรีบมุดมุ้งคว้าผ้าห่มคลุมโปงตัวสั่นเสียงก๊อกแก๊กของการเล่นหมากฮอสก็ยังคงดังอยู่และคราวนี้มันยังมีเสียงหัวเราะชอบใจดังแทรกขึ้นมาด้วยเหมือนว่าผีมันจะชอบใจที่รู้ว่าผมกำลังนอนตัวสั่นอยู่อย่างนั้นแหละ เช้าวันต่อมาคุณตาก็ได้มาเล่าให้ผมฟังว่าเมื่อคืนน่ะพี่เปรมกับแฟนแกโดนผีหลอกเต็มๆคือตอนดึกๆมันมีเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กดังอยู่ในบริเวณร้านซ่อมรถนั่นแฟนพี่เปรมได้ยินก่อนก็เลยปลุกพี่เปรมให้ตื่นขึ้นมาดูเพราะกลัวว่าจะเป็นขโมยพอส่องมองดูที่หน้าต่างออกไปก็เจอผีไม่มีหัวกำลังกวัดแกว่งมือควานไปเรื่อยจนไปชนเข้ากับเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆทำให้เกิดเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กนั่นแหละจนทั้งพี่เปรมและแฟนแกต้องนอนกอดกันตัวสั่นเลยล่ะและในคืนนี้พี่เปรมก็ว่าจะไปนอนกันที่บ้านพ่อพี่เปรมก่อนซึ่งมันก็อยู่เลยจากนี่ไปอีก3 ซอยเพราะทนไม่ไหวจริงๆที่ผีลูกน้องเก่ามาคอยหลอกหลอนทุกคืนแบบนี้ผมก็ได้เล่าให้ปู่ฟังอีกว่าเมื่อคืนผมก็เจอผมเห็นผีมานั่งเล่นหมากฮอสที่หน้าร้านป้านี่เลยปู่ได้ฟังดังนั้นก็ทำหน้าครุ่นคิดนี่ขนาดญาติของพี่แอดกับญาติของพี่ชาติเขาก็ไปทำพิธีตามความเชื่อตรงจุดเกิดเหตุที่พี่เขาตายโน่นแล้วแต่ทำไมผีมันยังเฮี้ยนหลอกหลอนอยู่ทุกคืนอีกนะแล้วในคืนของวันเดียวกันนี้เองก็กลับกลายเป็นป้าของผมเองที่โดนผีหลอกแบบเต็มๆและเชื่อกันว่าเป็นผีพี่แอดกับพี่ชาติอย่างแน่นอนคือตอนดึกๆป้าได้ยินเสียงโครมเหมือนว่ามีอะไรบางอย่างมาชนที่ประตูม้วนหน้าร้านขายของชำป้าก็เลยเปิดหน้าต่างบ้านชั้นบนก้มมองมาดูที่หน้าร้านชั้นล่างภาพที่เห็นนั้นทำเอาป้าถึงกับช็อกเพราะมันมีผีหัวขาดกำลังเดินตุปัดตุเป๋กางแขนคว้าอากาศอยู่แถวแถวข้างถนนหน้าร้านอีกร่างก็นอนอยู่ข้างโต๊ะหินอ่อนดูแขนขาบิดเบี้ยวผิดรูปและเหมือนเขากำลังกระเสือกกระสนพยายามพยุงร่างของตัวเองให้ลุกขึ้นแต่ก็ไม่สามารถลุกขึ้นได้เท่านั้นแหละป้าถึงกับผงะหงายหลังคลานตาลีตาเหลือกมุดเข้าผ้าห่มนอนตัวสั่นงึกๆจนตอนเช้าป้าถึงกับจับไข้เลยล่ะคราวนี้หลายคนต่างก็สงสัยว่าทำไมพี่ชาติกับพี่แอดแกไปตายโหงอยู่ที่โน่นแต่กลับมาหลอกหลอนรบกวนชาวบ้านที่นี่ชาวบ้านคนหนึ่งก็ได้ถามพี่เปรมว่าค่าแรงของพี่แอดกับพี่ชาติที่ทำงานก่อนตายน่ะได้จ่ายให้มันไปหรือยังนั่นแหละมันทำให้ทุกคนฉุกคิดขึ้นมาได้และพี่เปรมก็มานึกถึงเรื่องนี้เช่นกันดังนั้นพี่เปรมก็เลยตั้งใจว่า พรุ่งนี้จะเคลียร์เงินค่าแรงของพี่แอดกับพี่ชาติให้หมด แล้วคืนนั้นเองตั้งแต่หลังเที่ยงคืนกว่าๆไปจนถึงเกือบจะตีสองหมาแถวละแวกนั้นมันพากันโก่งคอหอนอย่างเยือกเย็นและเสียงก๊อกแก๊กของการเล่นหมากฮอสก็ดังอยู่ไม่ยอมหยุดแม้ว่าผมจะรู้แล้วว่าเสียงนั้นมันดังมาจากไหนและมาจากใครแต่ผมก็ยังอดความสงสัยของตัวเองไม่ได้ก็แอบส่องมองลอดช่องหน้าต่างออกไปผมก็ยังเห็นเงาดำตะคุ่มของคนที่กำลังนั่งเล่นหมากฮอสอยู่ในที่มืดๆอย่างนั้นผมก็กลับมาล้มหัวนอนได้แต่นึกแผ่เมตตาในใจให้กับดวงวิญญาณของพี่แอดและพี่ชาติวันต่อมาพี่เปรมก็เอาเงินค่าแรงที่เหลือไปให้กับทางครอบครัวของพี่แอดกับพี่ชาติและยังร่วมทำบุญส่งกุศลไปให้ดวงวิญญาณของพี่แอดกับพี่ชาติอีกด้วยถัดจากวันนั้นมาอีก 2-3 วันป้าของผมแกก็ฝันเห็นพี่แอดกับพี่ชาติมายืนโบกมืออำลาจากนั้นก็พากันซ้อนรถมอเตอร์ไซค์ขับจากไปแต่ป้าผมจำเลขป้ายทะเบียนรถในความฝันนั้นได้แกก็เลยเอามาซื้อเลขซึ่งเลขนั้นก็คือ85แล้วงวดนั้นป้าก็ถูกเลข85จริงๆภายหลังป้าก็เลยมานึกขึ้นได้ว่าพี่แอดกับพี่ชาติเขาติดเซ็นเหล้ากับป้าอยู่นั่นอาจจะเป็นความต้องการชดใช้เงินที่ติดป้าไว้ก็ได้และหลังจากนั้นมามันก็ไม่เคยมีใครเจอผีพี่แอดกับผีพี่ชาติแถวนั้นอีกเลยแต่โน่นเคยมีคนไปเจอผีหลอกอยู่บ้างประปรายอยู่ตรงทางโค้งที่พี่แอดกับพี่ชาติไปตายโหงนั่นแหละแต่ก็ไม่แน่ว่านั่นอาจจะเป็นดวงวิญญาณของรายอื่นก็ได้เพราะแถวนั้นมันมีคนเอารถไปลงกันบ่อยเหลือเกินนี่ก็ผ่านมานานหลายปีแล้วถ้าเรื่องของการเวียนว่ายตายเกิดมีอยู่จริงป่านนี้ดวงวิญญาณของพี่แอดกับพี่ชาติก็คงจะไปเกิดใหม่แล้วล่ะถ้าชดใช้กรรมที่มีหมดแล้วน่ะนะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าคุณผู้ฟังมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องผีเรื่องลี้ลับเรื่องหลอน สามารถส่งเรื่องราวของคุณ มาให้เราเล่ากันได้ที่ลิงก์ Facebook Fanpage ที่อยู่ด้านใต้คลิปนี้นะครับ